รักเกิดจากใจแต่ปากไม่กล้าบอกไม่อยากแหกตายขาโปรยอมเป็นมายอมใจ รักมันจุกอกเก็บใส่พอกมานานหากบอกไปเธอรำคาญแล้วใจเราน้อยใจ ยากเพราะใจมันยาก ยากแต่ทำไมช้าเกินไป รออีกนานอีกนานอีกนานเท่าไร รอ รอต่อไป ต่อไป ต่อไปก็แล้วกัน รักแปลกประหลาดรักแม็กชานหากสวย
นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เป็น dmax สี่ประตูนะครับผมสินค้าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับบาบัสบวกกับ จี ที เอ็กซ์ นะครับ เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้เลย นะครับ สนใจก็แคปหน้าจอกันได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปจองที่ นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี เค เอส Sound นะครับใครอยู่ชลบุรีนะครับ ใครอยู่กรุงเทพก็เครื่องเสียงรถยนต์กรุงเทพมหานคร เค เอส Sound นะครับ ใครอยู่ฝั่งกาญจนบุรีนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์กาญจนบุรี เค เอส Sound นะครับ ติดตั้งไว้เดียวเท่านั้นนะครับ รูปแบบของตู้หลังเบาะนะครับจบคลิปเป็นตรงนี้นะครับ